มาเด้อพี่น้องก๋วยจั๊บ แต่แซ่บคือหยังนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มากินก๋วยจั๊บพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูผักข่อยผักสลัด ปลาหนึ่งเลยพี่น้อง ก๋วยจั๊บฮ้อนๆแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นกำลังแห้งๆแล้วอุ้ยควนทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย คนให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง กินแบบแห้งๆ ผักหอมเต็มเลยพี่น้อง เห็ดหอมกับมี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองพี่น้อง พี่น้องคอยปรุงแล้วดินี่พี่น้อง กระดาษสู้ๆก็ลืมมาบัด ก็มากแบบแห้งๆแห้งๆนะพี่น้อง ลูกชิ้นก็ใส่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอง เหงื่อออก หอนห้าง เห็ดข้ามใหญ่แห้งพี่น้องเห็ดดอกใหญ่แห้ง หมูกับไทยพี่น้อง โอ้ฮ้อน กินข้าวในแห้ง ป๊าดเฮียข่อยพี่น้อง ไปกันเด้อพี่น้องข่อยไปเปิดพัดลมก่อน เปิดพัดลมแล้วมันเสียงดังไหมพี่น้อง ถ้าเจ้าก็เฮ็ดไอ้เฮียนถ้าเจ้าความ ผักกะตินฮอดแขว ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องผักกะตินฮอดแขว ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดกดติดตามหนูคุณ ขอบคุณค่ะ